อ่าป้าดาไปไหนมา
จะมาสั่งส้มตำนี่แหละ เอาส้มตำให้หน่อยสิ
อืม
เอาส้มตำปลาร้า
หาปูร้านะ
เออ แล้วก็เอาซุปหน่อไม้
ร้านหนึ่ง ซุปหน่อไม้
แล้วก็เอาแกงอ่อม เออ แล้วเอาน้ำตกอีกถุงหนึ่ง
โอเค
เออใส่ปลาร้าเยอะๆนะ
แกงอ่อม
เออฉันชอบกินปลาร้า อันนี้หม้ออะไรเนี่ยอืมโอ้ปลาร้าหอมจังเลยเนาะอื้อหือทำเองเหรอปลาร้าเนี่ย
หม้อปลาร้าจ้า จ้าเพิ่งจะต้มเสร็จใหม่ๆต้มเองจ้า
เออหอมเนาะเออเออเออจ้ะฉันชอบกินอ่ะปลาร้าหอมดี
ป้าดาแกงอ่อมใส่ปลาร้าไหม
ใส่สิฉันชอบ ใส่เยอะๆนะ
อืม
ฉันชอบปลาร้าหอมดี
จ้า จ้า ซุปหน่อไม้ใส่ปลาร้าด้วยนะป้าดา
จ้าจ้า
สองร้อยพอดีจ้ะป้าดาข้าวไก่เหรอ
อ่ะอ่ะ ไม่เอาไก่ไม่เอา เอาน้ำตก
ป้าดาตังทอนจ้า
อ่าจ้าไปก่อนนะ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้าไปก่อนนะจ้าจ้าโอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
จ้า จ้า
ของโปรดเจ้าเอกเลยเนี่ยปลาร้าทั้งนั้นเลยเจ้าเอกมันชอบ โอ้โห
มาแล้วจ้า เกี๊ยวกุ้งจากเยาวราช
ว้า ว หอมมากเลยค่ะเดลิง
หอมสิอุตส่าห์ลงทุนไปซื้อถึงเยาวราชเลยนะเนี่ย
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ลองดูลองดูอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้กินมานานแล้วว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะค่ะ
อืม ใช่ไหมโอเคน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มหน่อย
ค่ะ
นี่
อะไรนะ
ลองชิมดูซิรสชาติเนี่ย เหมือนที่เคยกินมาก่อนเปล่า
เอาแล้วนะ
เออ เป็นไง เนื้อกุ้งเป็นเนื้อกุ้ง ว้าว delicious
อร่อยมากค่ะพี่อยากลองสิคะ
อืม แหมต้องลองสิ ลงทุนไปซื้อเองแหม
อืม อืมแต่สมัยเด็กๆเลยเนี่ยที่ไม่ได้กินนานมากอร่อยมากค่ะ
ใช่ไหม
น่ารักที่สุดเลย
พริกเขาที่ร้านเนี้ยนะเขาก็ปั่นอย่างดีด้วยนะละเอียดใช้พริกจากราชบุรีเลย
อืมพี่เอกน่ารักที่สุดเลยอะ
เดี๋ยววันหลังที่ไปอีกนะ ก็จะไปซื้อมีทั้งอุ้ยกระเพาะปลาเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกรอบ
อืม
ที่เยาวราชมีของกินอร่อยเยอะแยะเลยไม่ได้กินนานเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่า
ค่ะ ใช่พาไป
จะได้รสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่า
พาไป นะคะที่รัก
อืมเดี๋ยวซื้อมาให้กินใหม่อร่อยอร่อยเลยเดี๋ยวผมถาม
อ้าวเอกกลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ ครับ แล้วไปไหนมาแม่
แม่ไปซื้อกับข้าวมา
โอ้โห
อ้าวแล้วนี่ใครล่ะเนี่ย
ลิชชี่แฟนผมเพิ่งกลับจากอังกฤษอะแม่
อ๋อเหรอ
จำได้ป่ะที่ผมเคยเล่าให้แม่ฟังอ่ะ
อ๋อเออจำได้จำได้จ้าไหว้พระเถอะลูกจ้าเออแม่ซื้อกับข้าวมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวแม่ไปแกะมาให้กินเนาะ
โอ้โหได้แม่
นะรอเดี๋ยวนะจ้าจ้าจ้า
ลาปากเลยลิชชี่
อืม
กินเกี๊ยวรอก่อน เดี๋ยวแม่ไปแกะมา
ค่ะ อืมเดี๋ยวจะอิ่มไหมเนี่ยโอ๊ยแต่อร่อยอะ
อุ้ยเก็บท้องไปกินด้วยแม่ซื้อมาเยอะแยะ
ใช่ของอร่อยใช่ไหม
แน่นอน เดี๋ยวกินเกี๊ยวรอก่อนนะ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แกงอ่อม ส้มตำซุปหน่อไม้ เนี่ยเขาใส่ปลาร้าทั้งหมดเลยปลาร้าเจ้าอร่อยอะที่ลูกชอบอะอันนี้น้ำตกหมูนะอะอันนี้ข้าวจ้ะข้าวจ้ะ
โอ้ร้อนๆเลยแม่
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่ไปเอาจานมากินด้วยนะ
อะรีบมาแล้วจ้าแม่
จ้ะ
เป็นไรฮะลิชชี่
ลิชชี่ไม่ชอบกินปลาร้าค่ะแล้วลิชชี่ก็ไม่กินของหมักของดองด้วยอะค่ะเสียสุขภาพลิชชี่เหม็นอะไม่ไหวแล้วค่ะพี่เอก
เดี๋ยวพี่จัดการให้
มาแล้วจ้ะ
แม่
อะไรเหรอลูก
ไปกินหลังบ้านได้ไหมแม่
ทำไมล่ะ
พอดีลิชชี่เขาแพ้ปลาร้าแล้วก็ไม่กินของหมักของดองอะแม่
โอ้เหรอเออเออได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปกินหลังบ้านในครัวก็ได้เนาะอืมอืมอืมได้ได้
ครับ ดีขึ้นยัง
ออกมาให้หมด
แม่ ยังเหลืออีกสองจาน
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปยกจ้า
เป็นไงลิชชี่ดีขึ้นยัง
ค่ะ
จะกินอะไรไหมเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อให้
ไม่อะค่ะไอกินไม่ลงอะ
งั้นกินเกี๊ยวเยาวราชแล้วกันนะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอตา
จ้ะ
มามามานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วตา
แล้วทำไมมันนั่งกินข้าวตรงนี้ล่ะ
เขาเป็นตาเอกเขาแพ้ปลาร้าน่ะ
อืม
อืมอะกินข้าวตาตา
โอ้โหกับข้าวอร่อยทั้งนั้นเลย
เออเออเออกินนะ
มามามากำลังหิวเลย
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อืม อะไรบ้างเนี่ย
แกงอ่อมส้มตำลาบน้ำตกแล้วก็ซุปปลาหน่อไม้อืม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 ปลาร้าหอมหอมเนี่ยปลาร้าเจ้านี้หอมมากเลยตา
ซุปอ๋อของโปรดของโปรด จ้ำเลยนะจ้ำเลยนะ
เอาเลยเอาเลยอร่อยอร่อยนะตาอืม
อืมของเรากินกันเอง
อืมอืมอืมปลาร้าเขาอร่อยเนี่ย
อืมหอม
อืมอืม
อร่อย
อืมเนี่ยไอเนี่ยอร่อยตา
อืมแกงอ่อมใช่ไหม
เอาลองดูเออแกงอ่อมเนี่ยอร่อยตาเอาลองดูจ้ะ
จ้ะจ้ะ
เอาเอาตาอืมอืม
ต้องกินผักเยอะๆนะอายุเยอะแล้วล่ะเราอะ
จ้าจ้าเออใช่ใช่อร่อยอยู่
อืมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกรุงเทพเลย ไม่ได้อยู่กรุงเทพนานเนี่ย
อ้าวเอกวันนี้เธออยู่บ้านด้วยเหรอ
อยู่พี่ลิชชี่นี่พี่สาวพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตามสบายนะ เออ พี่หิวข้าวมากเลย เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรกินในครัวก่อนนะ ตามสบายจ้ะ
ดูต่อ
เนี่ยลิชชี่อยากไปมากเลยอะพี่เอกที่เนี่ยสวยมากที่ชอบไปพาไปเที่ยวหน่อยนะ
เออเออเดี๋ยวจะพาไปวัดพระแก้วก่อนเลย
เออวัดพระแก้ว
เออ
ฝรั่งชอบมากเลยวัดพระแก้วแบบ
พ่อ แม่ทำไมมากินข้าวตรงนี้
อ้าวกลับมาแล้วเหรอน้อง มานั่งก่อนลูกมะมานั่งเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง
อะไรเนี่ย อะไรมานั่งอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะแม่ พ่อ
แฟนตาเอกเขาแพ้ปลาร้า
แพ้ปลาร้าเนี่ยนะ
อืมปล่อยเขาเหอะ ช่างเขา
ช่างเขาได้ยังไงแล้วให้แม่กับพ่อมานั่งตรงเนี้ย
เออ ช่างมัน ช่างมันปล่อยมัน
มันใช้ได้ที่ไหน
เอาเหอะเอาเหอะใจเย็นใจเย็น
อืม เออ ช่างมัน ช่างมัน
ช่างมันไม่ได้นะแม่ มันทำอย่างนี้มันทำไม่ถูกนะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ยไม่ต้องหรอกปล่อยเลย
อย่าเลย
ไม่ หนูไม่ยอม มาทำอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
แม่อยู่นี่ รออยู่เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวพาไปตรงนี้
เอ๊ะ แกทำอย่างนี้กับพ่อกับแม่ได้ยังไง ฮะ แกให้พ่อไปอยู่ในครัว ไปกินข้าวอยู่ในครัวได้ยังไง แล้วนั่งพื้นอีกโต๊ะก็มีทำไมให้เขานั่ง
ใจเย็นพี่
แกทำอย่างนี้ได้ยังไง แก แกเป็นลูกผู้ชายไหมเนี่ย
ใจเย็นพี่ พอดีลิชชี่เขาไม่กินปลาร้าแล้วก็แพ้ของหมักของดองอะพี่
แล้วยังไง ไม่กินไปร้านต้องให้พ่อให้แม่ไปนั่งหลังบ้านเหรอ นั่งกินในครัวเหรอ
ใจเย็นก่อนพี่
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว และเนี่ยบ้านใคร นี่มันบ้านฉัน แกมีสิทธิ์อะไร ฮะ ฉันถามหน่อย แกเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อกับแม่เหรอ
ไม่หรอกพี่ใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกัน
ไม่ได้ยังไงแล้วเห็นอย่างนั้นได้ยังไงแกลืมกำพืชตัวเองแล้วเหรอว่าแกโตมาจากปลาร้าฮะ ลืมแล้วเหรอ
พี่เอก อยู่กินปลาร้าเหรอ
กินครับ
ถ้าอยู่กินปลาร้าเราก็คบกันไม่ได้นะ เพราะไอไม่กินปลาร้าและไอก็ไม่ชอบของหมักของดองด้วยนี่ขยะแขยง
ลิชชี่ เดี๋ยวก่อน ลิชชี่
ลิชงลิชชี่อะไรล่ะ
พี่ก็น่าจะค่อยๆคุยกันได้ รอให้ลิชชี่กลับไปก่อน เนี่ยลิชชี่งอนผมหมดแล้ว
ก็เรื่องของเขาสิ แกทำอย่างเงี้ยแกทำไม่ถูกนะเอก ฉันอยากจะบอกแกจริง ๆ เลย พ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับในชีวิตเรา แกจะให้เขาไปทำอย่างนั้นกินในครัวนั่งกับพื้น แกทำได้ยังไง แกเห็นคนอื่นดีกว่าเหรอ แกจำไว้นะ การที่เราจะเลือกคู่นะ เขาต้องรับเราได้ รับที่เราเป็น แกจะแสดงกี่ครั้งฮะ แสดงให้เขาเห็นเหรอว่าแกไม่กินปลาร้ามันเป็นไปได้ยังไงเอก สักวันเขาก็ต้องรู้ใช่ไหม แกเชื่อพี่นะ หาใหม่ หรือถ้าเขาไม่ปรับปรุงตัว ก็ปล่อยเขาไป ถ้าเขารับเราไม่ได้อะเข้าใจไหม
พี่
เออเฮ้ยเบื่อจริงเลย น้องนี่
แต่เขาจบอังกฤษเลยนะพี่
ก็เรื่องของเขา
พี่น่าจะค่อยๆคุยกันได้
นั่งนั่งเลย นั่งเลยไม่ต้องพูดแล้วไม่อยากฟัง
แล้วแม่กับพ่อกินข้าวเสร็จยังไง
กินจนอิ่มแล้วมั้ง
พี่ ผมขอโทษนะ ผมเข้าใจสิ่งที่พี่เตือนผมอ่ะ พี่อยากให้ผมได้ดี อยากให้มีชีวิตคู่ครองที่ดี แต่มันก็จริงอยู่แหละที่พี่พูดอ่ะว่าถ้าเขาจะรักเราเนี่ย ให้รักที่เป็นตัวตนของเราดีกว่า ขอโทษนะพี่
เออ พี่ให้อภัยเองก็ได้ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ครับ ครับ
โอ้ยตั้งต้นใหม่ ปล่อยเขาไปถ้าเขารับเราไม่ได้อะเข้าใจไหมเอก
ครับพี่
เออ พี่รักเองนะ
พี่ไปตามพ่อกับแม่มากินข้าวกันดีกว่า
ไป